ครับ ตอนนี้นะครับเป็นตอนที่เอา jQuery นะครับมามามาเพิ่ม CSS กันนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากนะครับ มีวิธีการเขียนที่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งที่ผมใช้ก็คือจะเป็น สอง ตัวนะครับนะครับนะครับ ก็อาจจะเขียนอย่างนี้นะครับ เราปกติเนี่ยก็คือเวลาเราแทรกเวลาเราจะใส่สี background ให้กับเพจใช่ไหมครับ อาจจะเขียนประมาณนี้ตัวนี้จะเป็นของของเอ่อ jQuery นะครับมันเขียนอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้ yellow นะฮะ ลองดูนะครับ สีเหลืองแล้วนะครับนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยก็คือถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ jQuery นะครับ อาจจะใช้ C อาจจะใช้ CSS นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ ก็เขียนได้เหมือนกันนะครับ ไปเขียนที่ตรงนี้นะครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็น CSS โดยตรงนะฮะ style นะฮะ body นะครับ background color background color เป็นอะไรล่ะ yellow ได้ไหม เป็น เป็น เป็นคำพูด ไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าปกติผมจะใส่เป็นรหัสสี โอเค ลองดูนะครับ อันนี้เป็นการใช้ CSS style นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น jQuery นะครับ ที่ผมเขียนให้ดูนะฮะ ก็ได้เหมือนกันก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมลองใส่สีแดงดูนะครับ เอา CSS มาใส่เป็นสีแดง ก็ได้นะครับ คราวนี้ก็ เรามาเรียน CSS นะครับ เออเรามาเรียน jQuery นะครับ โอเค ก็เนี่ยฮะ ก็เป็นสีเหลืองนะครับ คราวนี้ก็ ถ้าเกิดว่าผมจะอ้างถึง ไอ ดี mydiv แล้วก็ควบคุมนะครับ ควบคุมมันนะครับ ผมจะกำหนดเส้นกรอบ เส้นขอบ สร้างกรอบให้มันนะครับ แล้วก็กำหนดความสูงความกว้างให้มันนะครับ นะครับ โดยมันมีอยู่สองแบบก็คือแบบที่หนึ่งก็คือจะกำหนดได้แค่ค่าเดียวแบบนี้นะครับ นะครับผม โอเค หรือแบบที่สองผมจะเลือกใช้นะครับ คือการ select นะครับ select element นะครับ tag เอช ที เอ็ม แอล ก็คือ div นะครับ ไอ ดี ชื่อว่า mydiv ใช่ไหมครับ ต่อ CSS นะครับ แล้วก็ใส่ปีกาเปิดปิดด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นการกำหนดค่าคุณสมบัติ CSS นะครับ หลายหลายๆแบบนะครับ ผมจะให้มันกว้างหนึ่งเอ่อห้าร้อยนะครับ ให้สูง ห้าร้อย มีเส้นกรอบด้วยนะครับ หนึ่ง พี เอ็กซ์ อ่า หนึ่ง พิกเซล solid นะครับ solid ก็คืออะไร solid ก็คือจะทำให้มันเป็นเส้นเส้นตรงนะครับ เส้นตรง โอเค ลองดูครับ ไม่ได้ mydiv เราผิดตรงไหนหรือเปล่า which นะครับ รูปแบบการเขียนก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค มาแล้วนะฮะ ผมจะปรับให้มันเป็นเป็น ผมจะใช้ jQuery ปรับเส้นขอบให้เป็นสีดำดีกว่า โอเคนะครับ นะครับ รูปแบบการใช้ jQuery นะครับกำหนดคุณสมบัติของ CSS นะครับ ก็จะมีในรูปแบบนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับโอเคเนาะ ก็ไม่ยากหรอกนะครับ ลองลองลองดูนะครับ